สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานให้เลขพ่อปู่ศรีสุโธเข้า นะคะ แล้วก็เลขแม่ย่าไพรีก็เข้าท่านให้ห้าเจ็ดสามนะคะ เลขล่างท่านให้หกห้า หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน นะคะ ก็เป็นนั้นว่าในงวดนี้เลขพ่อปู่ศรีสุโธก็เข้าเต็มๆสามเจ็ดนะคะ ซึ่งสาวดำก็พูดชัดเจนและก็มีคลิปน้อยที่สุด ก็มีเลขน้องเพ้นก็เข้าเต็มๆนะคะ สามเจ็ดแปดเลขล่างสามสามนะคะ ของเด็กน้อยเด็กเด็ก น้องเพ้นค่ะอายุสองขวบ นะคะ เข้าห้างวดแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ให้หางเดียวเหมือนกันเลยค่ะ เทพน้อยนะคะ ค่ะมีคอมเมนต์ถามมาว่าน้องเพ้นนี่เป็น เป็นเทพหรือเป็นคนเป็นเทพนะคะเทพน้อยนะคะ แล้วก็เลขพ่อปู่ศรีสุโธเราก็เข้ามาหลายงวดนะคะเจ็ดแปดงวดแล้ว นะคะ ถ้าพูดตามจริงแล้วเลขในสวนธรรมนี่เข้าทุกงวดนะคะบางงวดก็เข้าสามสี่พ่อปู่แม่ย่าหกพ่อปู่แม่ย่าก็มีสาวดำก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะ เลขพันให้มีแต่หางเดียวค่ะเลขสามตัวหางเดียว เลขสองตัวหางเดียวบางทีก็สองหางก็แค่นั้นนั่นเองค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เท่านั้นเองค่ะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลสาวดำก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรนะคะก็แล้วแต่บุญภาวาสนานำส่งของแต่ละคนนะคะคนเราเกิดมาทำบุญไม่เท่ากัน นะคะ หลายท่านก็ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามซื้อไปกลับเลยแต่ซื้อเฉพาะล่างไม่ซื้อบน นะคะบางท่าน ก็ซื้อบนแต่ซื้อแต่ซื้อเจ็ดสามแต่สามเจ็ดไม่ซื้อ เพราะว่าซื้อล่างสามเจ็ดแต่ซื้อบนเจ็ดสามอย่างเงี้ย นั่นก็เป็นบุญมีแต่กำบังนะคะ เลขพ่อปู่งวดเมื่อกี้นี้ท่านให้สามสามสามห้าสามสาม แล้วก็แปดสามสามซึ่งเป็นนามของท่านนะคะ ซึ่งเป็นนามของพ่อปู่สามแปดแปดค่ะแต่ว่าพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้แค่สองหางนะคะ ท่านให้สามสามสามแล้วก็ห้าสามสามค่ะ แล้วก็ท่านให้ เลขล่างสามเจ็ดหางเดียวค่ะแต่เราถ้ามีสติใช้สติปัญญาซื้อ คนที่มีสติปัญญา เขาก็จะซื้อทั้งบนทั้งล่าง และเขาก็จะซื้อกลับด้วยนะคะเพราะมันเลขตัวเดียวเท่านั้น นะคะก็โอเคเราก็ยอมรับว่าถ้าออกสามสามหรือหรือห้าสามสามบางคนนี่ซื้อห้าสามสามก็ไม่กลับเลยค่ะไม่ตัดซื้อเลยนะคะใช้สติปัญญาด้วยนะคะ นะคะ คือว่าเราก็ต้องตัดซื้อด้วยนะคะถ้ามั่นใจในพ่อปู่ศรีสุโธเราก็ซื้อเฉพาะของพ่อปู่พ่อปู่ศรีสุโธมันก็มีไม่กี่หางนะท่านผู้ชม และท่านก็คงจะจำแม่ย่าไพรีได้นะคะซึ่งท่านท่านมาเยี่ยม วันที่ท่านมารอนะคะรับบายสีรับ บายสีจากลูกหลานนะคะ แล้วท่านก็ ตอนนี้ท่านก็ได้ พ่อปู่ก็ได้อาราธนาขออัญเชิญท่านมาอยู่ที่สวนธรรมเป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้ง แม่ย่าศรีปทุมมานะคะซึ่งท่านก็ชอบอกชอบใจท่านได้ร่างกันละน้องโอเป็นร่างแม่แม่ย่าศรีปทุมมานะคะและท่านก็ให้ตอนที่จุดธูปเป็นหนึ่งหกนะคะแต่ที่ตอนท่านให้วันหวยออกแต่สาวดำไม่ได้เอาลงช่องนะคะเพราะว่า อ่าเห็นว่า แต่สาวดำตังหงิดตังหงิดใจอยู่ว่าท่านท่านลงท่านบอกตัวเลขนี่คือคือร่างฝันนะคะไม่ไม่ใช่แม่ย่าท่านตอนลงประทับร่างนะคะ ท่านฝันว่า มีเสียงตะโกนบอกท่าน คือคือร่างน้องโอนะคะฝันว่าแม่ย่าน่ะมาตะโกนบอกท่าน ว่าเลขออกห้า สามเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดเก้าคือให้เป็นเลขรางให้เป็นเลขรางวัลเลยนะคะก็เลยสาวดำก็เลยไม่ได้ลงเช้าของวันที่สิบหก ที่ฝันนอนกลางคืนของวันที่ อ่าสิบห้าค่ะ คือร่างฝันก็คือน้องโอนะฝันนะคะท่านผู้ชมที่สาวดำพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความจริงค่ะ คือตอนนี้แม่ย่า ศรีปทุมมา ก็ได้ร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้ร่างน้องโอแม่น้องหนามเตยนะคะ ทีนี้ตอนนี้น้องหนามเตยก็กำลังตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระ นะคะเพราะว่า ไม่ไม่มีใครบอกนะคะก็เขาทำเองค่ะเขากลับมาเขาก็ปฏิบัติเองทำเองไปนั่งสวดมนต์ นั่งสมาธิ ตลอดนะคะต่อไปก็คงจะได้นั่งกับ สาวดำนะคะทั้ง ร่างแม่ย่าก็คือทั้งน้องโอทั้งน้องหนามเตย และก็ทั้งร่างแม่ย่าหลายๆแม่ย่าแม่ย่านะคะซึ่งผู้ที่ได้ร่าง ผู้ที่ได้พ่อปู่แม่ย่ามาอยู่ด้วยจะเป็นผู้ประเสริฐมากเลยนะคะคือได้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ งวดหน้านั้น ก็ สาวดำก็จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังว่าพ่อปู่บอกว่าปิดทุก ปิดเยอะมากปิดปิดพ่อปู่แม่ย่าเยอะมากคือท่านก็งวดหน้าเนี่ยงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาก็จะเป็นตัวเลขของพ่อปู่ศรีสุโธกับ แม่ย่าไพรีเท่านั้น นะคะ แต่ว่า เทพน้อยน้องหนำเตยสาวดำก็ยังไม่ทราบเพราะท่านยังไม่ได้เอ่ยนะคะแต่นอกนั้นท่านเอ่ยปิดหมดค่ะ นะคะเพื่อไม่ให้ เอฟ ซี นั้นได้สับสนมีเลขหลายหาง คือท่านต้องการให้ช่วยกันสร้างสวนธรรมนะคะ ที่ท่านไม่ท่านท่านปิดหมดเลยค่ะปิดปู่โอปู่โอเล่ปู่องค์อาจย่าดอกไม้แล้วก็นะคะแล้วก็แล้วก็ปิดไอ้ และแล้ว แล้วก็ปิด แล้วก็ปิด อาม่าปิดปู่เจ๊ก นะคะ แล้วก็จะมีแต่เลขพ่อปู่ศรีสุโธกับเลข อ่า แม่ย่าไพรีเท่านั้นค่ะ คือท่านจะรวมร่วมใจกันเพราะท่านเมื่อคืนนี้ท่านได้ประชุม กับองค์ศีลองค์ธรรมองค์เทพทุกๆพระองค์ที่ อ่า อยู่ในสายยานเดียวกันนะคะท่านพูดแบบนี้สาวดำก็พูดใน เอฟ ซี ของสาวสาวดำฟังตามนั้น นะคะส่วนปัจจัยที่ เอฟ ซี ส่งมา สาวดำก็ ก็จะไปดูในบัญชีวันที่ห้านะคะ ดูในบัญชีวันที่ห้าว่ามี เอฟ ซี ส่งปัจจัยมามากน้อยแค่ไหนสำหรับที่จะไปซื้อข้าวสาร นะคะสาวดำก็จะรายงานให้ให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันทุกคนค่ะ แล้วก็ส่วนบัญชีนะคะ บัญชีก็คือบัญชี สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง นี่คือบัญชีใช้ ในสวนธรรมนะคะก็ตั้งแต่ซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะอยากจะส่งปัจจัยไปให้พระ อาจารย์หรือว่าให้พ่อปู่สามแปดแปดใช้ส่วนตัวในการรักษาตัวท่านนั่นแหละค่ะเพราะท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่างเยอะมากนะคะ อ่าซึ่งเป็นบัญชีที่ สาวดำได้มอบให้กับ พ่อปู่ นะคะสามแปดแปดให้เป็นหมายเลขบัญชีให้เป็นบัญชีที่ เอฟ ซี อยากจะถวายปัจจัย เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะของพ่อปู่สามแปดแปดเพื่อที่จะได้ให้ท่านนั้นไว้รักษาเนื้อรักษาตัวเมื่อฉุกเฉินนะคะเมื่อเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็สาวดำว่าท่านจะขึ้นธุดงค์วันไหนเดี๋ยวสาวดำจะบอก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องสาวดำต้องได้ทราบจาก ปากพ่อปู่เองนะคะว่าท่านจะขึ้น ท่านจะขึ้นไป ธุดงค์วันไหนถึงวันไหนเดี๋ยวสาวดำจะบอกนะคะ ส่วน เลขบัญชีเนี่ยค่ะเลขบัญชีใช้ส่วนตัวของพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะท่านผู้ชม นะคะสอง สามศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดแปดศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยนะคะแคปไว้เลยค่ะแคปไว้เลยนะคะ นี่ค่ะธนาคารกรุงเทพค่ะอันนี้เป็นบัญชีของพ่อปู่สามแปดแปดเพื่อท่านจะได้ธุดงค์แล้วนะคะต่อจากนี้ไปก็ไม่รู้ว่าวันไหนเดี๋ยวสาวดำจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสาวดำก็จะต้องอยู่ ดูแลสวนธรรมแห่งนี้ กับลูกหลานที่เป็นสายยานของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะซึ่งมีซึ่งเป็นร่างแม่ย่า ตอนนี้ก็มีร่างแม่ย่าของของแม่ย่าศรีปทุมมาก็คือน้องโอ นะคะไปท่านได้ได้ร่างไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็โดยคำเชิญของพ่อปู่ศรีสุโธตอนนี้แม่ย่าไพรีค่ะ แม่ย่าไพรีก็ อยู่ มาอยู่แล้วนะคะซึ่งท่านอยากได้ศาล ท่านออกอ่าพ่อปู่บอกเมื่อเช้านี้นะคะอยากได้ศาลให้ตั้งศาลอยู่ที่ต้นประดู่ให้หันหน้าไปทางให้หันหน้าศาลไปทางอ่ากระท่อมพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ แม่ย่าไพลีท่านอยากจะได้ศาลให้เราทำเสร็จ ให้ทุกคนร่วมใจกันทำเสร็จก่อนวันที่สิบหกก่อนวันที่หวยออก ค่ะแม่ย่าไพลีนั้นท่านช่วยเหลือ ตอนที่สาวดำไปอยู่วัดถ้ำนาคาไปสร้างวัดถ้ำนาคาหลายงวดเลยทีเดียวค่ะแม่ย่าไพลีไม่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวท่านให้ตรงๆมาแล้วนะคะ อ่า อ่า เอฟ ซี ที่ตามสาวดำประจำก็คงจะทราบคงจะจำแม่ย่าไพรีได้นะคะที่สาวดำไป ไปแก้บนท่านเสร็จแล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธได้อัญเชิญท่านมาอยู่ที่สวนธรรมค่ะสาวดำจะได้ไม่ต้องขึ้นไปโน่นอีกนะคะ ขึ้นไปหาแม่ย่าที่โน่นอีก ก็ยังเหลือพ่อปู่สวาซอนะคะ <laughs> ไม่ทราบว่าพ่อปู่ศรีสุโธพ่อปู่เรานั้นจะไปเชิญพ่อปู่สวาซอมานี่หรือเปล่านะคะสาวดำดีใจมากเลยค่ะที่ได้พ่อปู่แม่ย่ามาอยู่ที่สวนธรรมเลยนะคะ คือท่านก็มามามาช่วยลูกหลานเพื่อที่จะให้สร้างสวนธรรมให้แล้วเสร็จนะคะท่านผู้ชม สาวดำก็ดีใจค่ะอย่าลืมนะคะที่สาวดำบอกไปแล้วส่วนตัวเลข ท่านจะให้ในวันที่ห้าตอนหนึ่งทุ่ม แต่ก็น่าจะได้เอาลงช่องตอนกลางคืนแล้วก็คงจะไปดีดขึ้นที่โทรศัพท์ท่านประมาณ ตีห้าหรือหกโมงนะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะเราช่วยสร้าง บุญบารมีที่เราช่วยสร้างนะคะ สวนธรรมนี้จงเกิดผลสำเร็จนะคะขอให้ทุกๆท่านมีโชคอย่าลืมนะคะใช้สติปัญญาที่ซื้อหมายความว่าชัดเจนเลยก็คือถ้าท่านให้สามตัวเราก็ควรจะซื้อตัดด้วยนะคะ ตัดด้วยค่ะแม่ย่าไพรีท่านให้หกห้านะคะหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ หกห้าห้าหกเนี่ยนะคะแม่ย่าไพรีท่านให้และข้างบนท่านก็ให้ห้า จะจะห้าเจ็ดสามนะคะเราก็ตัดเราก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ นะคะตอนนี้มาอยู่ที่สวนธรรมมาช่วยหลานแล้วค่ะมาช่วยหลานน้อย สาวดำเป็นหลานท่านนะคะ ท่านบอกให้สาวท่านเล่าให้สาวฟังสาวดำฟังสาวดำก็ตื้นตันหัวใจนะคะซึ่ง ท่านนั้นได้ได้เป็นแม่นมของสาวดำที่ท่านเลี้ยงมากับมือนะคะตั้งแต่ในอดีตชาติที่สาวดำนั้นอยู่ในสายสายยานตอนนั้นนะคะคือคือตอนนี้ก็เป็นสายยานของพญานาคของนาคทั้งหมดนะคะ นั่นแหละค่ะคือที่มาที่ไปเนาะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะใครที่จะส่งปัจจัยมาช่วยสาวดำซื้ออ่าตั้งศาลให้แม่ย่าไพรี นะคะก็ส่งมาค่ะใครจะข้าวก็ส่งมาค่ะแบ่งก็แบ่งกันค่ะสมมุติยกตัวอย่างเช่น ถ้าส่งมา ห้าร้อยก็แบ่ง ค่ะแบ่งห้าคนละสองร้อยห้าสิบสาวดำจะขีดออกแบบนี้ค่ะก็ก็ไม่ยากค่ะเท่าไหร่ก็ส่งมาเลยนะคะร้อยสองร้อยห้าสิบบาทก็ส่งมาได้ค่ะร่วมกันคนละไม้ละมือนะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนตัวเลขต่อไปไม่มีหลายหางนะคะ จะมีเลขพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่า ไพรีเท่านั้นที่ท่านจะร่วมกันค่ะคือท่าน ร่วมกันให้นะคะแต่สาวดำยังไม่รู้ว่าท่านจะให้มากี่หางยังไม่ทราบนะคะ แล้วท่านจะเปิดให้น้องเพ้นอีกหรือไม่เปิดเดี๋ยวน้องเดี๋ยวสาวดำก็จะบอกท่านนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะใช้สติปัญญาตามที่สาวดำบอกนะคะซื้อเลขท่านต้องซื้อกลับด้วยนะคะ ต้องซื้อกลับด้วยค่ะ อ่าแล้วก็ต้องบนล่างด้วยนะคะท่านบอกว่าถ้าบอกบอกว่าหลานหลายตัวแต่ถ้าเรามั่นใจค่ะ เลขในสวนธรรมจะไม่มีหลายหางค่ะท่านมั่นใจพ่อปู่ไหนแม่ย่าไหนท่านก็ซื้อ แค่นั้นละค่ะแล้วก็ซื้อบนล่างกับกลับทุกตัวด้วยนะคะแค่นั้นละค่ะ เพราะว่าสาวดำมั่นใจเหลือเกินว่าที่ท่านซื้อเนี่ย โดยเฉพาะหลายๆท่านที่ท่านซื้อสามตัวแล้วท่านไม่ตัดเล่นเนี่ยนะคะ ถ้าจะพูดตามตรงแล้วถ้ามันออกสองตัวแล้วท่านก็ไม่ถูก บางทีมันอาจจะออกสองตัวบนบางทีอาจจะออกสองตัวล่าง อย่างเงี้ยนะคะท่านก็ไม่ถูกเพราะท่านมั่นใจแต่ว่าจะซื้อสามตัวสามตัวเราก็ต้องใช้สติปัญญาให้มัน เกิดปัญญานะคะถ้าเงินน้อยเราก็ลดตัวละน้อยเราก็ยังได้นะคะขอให้ท่านโชคดีจ้า